พาเทียบกันชัดๆนะคะ ระหว่าง JT-01 กับ JT-01-3 ลูกค้าหลายท่านเนี่ยสับสนมากว่ามันต่างกันยังไง ข้อดีข้อเสียมันต่างกันยังไง วันนี้นะคะเราจะมาไขข้อข้องใจให้ฟัง สำหรับรุ่น JT-01 นะคะ วัสดุของเขาเนี่ยจะเป็นรุ่น low cost สำหรับการใช้แบบประหยัดมากสุดๆ ไม่เน้นความแข็งแรงเลย ไม่เน้นการใช้ระยะยาวเน้นประหยัดงบอย่างเดียวนะคะ โครงสร้างของเขาเนี่ยคือจะเป็นอลูมิเนียมพอเป็นอลูมิเนียมนะคะ ความแข็งแรงของเขาเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยทนเท่าไหร่ ไม่ใช่ว่ามันไม่ทนเลยนะลูกค้า มันตามงบ มันอาจจะไม่ทนมาก แล้วก็ตัวผนังของเขาเนี่ยจะไม่ได้หนามาก อันนี้คือ JT-01 นะคะ ทีเนี้ยด้วยความที่ลูกค้านำไปใช้แล้วเนี่ย เวลาไปประกอบอ่ะเขาเป็นผนังแบบบางอ่ะเป็นอลูมิเนียมอ่ะมันมีรอยบุบง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรอยบุบนู่นนี่นั่นมีปัญหาเรื่องการขนส่ง อันนี้ถ้าลูกค้าซื้อไปต้องยอมรับได้ เราก็เลยพัฒนาใหม่มาเพิ่มเงินอีกนิดนึง มาเป็นรุ่น JT-01-3 JT-01-3 เนี่ยค่ะจะเป็นโครงเหล็กกัลวาไนซ์แล้วก็ประกอบด้วยผนัง sandwich panel นะคะ ก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่า เพิ่มเงินอีกนิดเดียวเอง ลูกค้าได้คุณภาพแล้วก็มั่นใจปลอดภัยมากกว่านะคะ นี่ก็คือความแตกต่างระหว่าง JT-01 กับ JT-01-3 มาถึงตัวเปรียบเทียบนะคะ ตัวคู่แข่งนี้ตัว JT-01-3 ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาจาก JT-01 นะคะ ด้วยของเขาเนี่ยจะมีความแข็งแรงและทนทานมากกว่า ลูกค้าดูโครงสร้างเหล็กของเขาอ่ะจะเป็นกัลวาไนซ์ทั้งหลังเนี่ยเห็นไหมขนาดประตูกระแทกอย่างเงี้ยมันไม่มีรอยบุบไม่มีอะไร เพราะว่ามันแข็งแรงกว่า เนี่ยค่ะ เป็นผนัง อี พี เอส panel หนาทนทาน ส่วนข้างในนะคะ ก็คือวัสดุก็จะดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นพัดลมเป็นไฟเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ของสำเร็จที่เรานำเข้ามา ความแข็งแกร่งความทนทานมันจะดีกว่ามากๆ คือถ้าลูกค้าเปรียบเทียบเนี่ย สมมติลูกค้าไปเทียบกับ JT-01 ในท้องตลาดนะคะ หลายคนเนี่ยถามบอกว่าทำไม Jiky House เนี่ยขายของแพงจังเลย มันก็เหมือนกันกับเจ้าอื่น ฉันเห็นเยอะแยะในท้องตลาด อยากให้ดูเรื่องของวัสดุเป็นสำคัญ เราจ่ายเงินแค่ครั้งเดียว ซื้อของชิ้นเดียว เราจะใช้ไปนานเท่าไหร่ไม่รู้ละแต่คุณภาพความปลอดภัยมันสำคัญนะลูกค้า สมมุติว่าเรานั่งใช้งานไปแป๊บๆเนี้ยแล้วชักโครกที่เขาซื้อมาเนี่ยมันก็ไม่ได้คุณภาพไม่ได้มาตรฐาน โครงเขามันก็ไม่ได้มาตรฐานตรงนี้นะคะ เป็นส่วนสำคัญคำนึงถึงคุณภาพของสินค้าเป็นสำคัญ แล้วที่สำคัญอยากให้ลูกค้าลองดูประกันด้วย ประกันของเราเนี่ยยาวนานที่สุดในตลาดละ อยู่กับลูกค้าแบบยาวๆเลย ประกันโครงสร้างรับสูงสุดถึง สิบห้า ปีเต็ม ไม่มีเจ้าไหนกล้าให้ขนาดนี้แน่ สรุปนะคะก็คือตัววัสดุ JT-01 เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะคะ ก็จะมีความบางแล้วก็ความทนทานความเบบความอะไรอย่างเงี้ยมันจะเยอะกว่า ส่วนตัวนี้จะเป็นโครงสร้างเหล็กกัลวาไนซ์นะคะ แล้วก็เป็นผนัง sandwich panel ก็จะมีความแข็งแรงทนทานมากกว่าเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมา ราคาเพิ่มจากกันนิดเดียวเองค่ะ โดยในเรื่องของความเย็นสบายอย่างเงี้ยค่ะ เวลาใช้งานตัวนี้ก็จะสบายกว่า เพราะเป็นผนังที่ใช้ทำบ้านน็อคดาวน์นะคะสำหรับวันนี้นะคะก็จบกันแล้วนะคะสำหรับการรีวิวเปรียบเทียบนะคะระหว่าง JT-01 กับ JT-01-3 นะคะรุ่นยอดนิยมตัวนี้นะคะ เพราะว่าคุณคุ้มค่ากว่าจริงๆ ก็ลากันไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สามารถตามไปดูคลิปอื่นๆต่อได้ตามช่องทางนี้นะคะ YouTube นี้ TikTok นะคะ แล้วก็ ถ้าใครอยากจะสั่งซื้อก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์นี้ แล้วก็ ไลน์ แอดนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ